กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ไปสอนผู้ชมเพิ่มยอดติดตามโปรไฟล์บน tiktok กันเองผมใครที่มียอดติดตามน้อยๆและผมจะเพิ่มผมนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปนี้กันเลยนะครับส่วนของวันนี้ผมวันนี้เราเพิ่มยอดติดตามนะผมบน tiktok กันเองผม tiktok เลยนะครับผม ส่วนหมวดตรงนี้นะหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณต้องการนะผมยกคุณเลือกตามก็ได้นะครับไปยืนหมวดหมู่ประมาณนี้นะครับส่วนของวันนี้ผมวันนี้เพิ่มยอดติดตามผมขอไปในนี้กันนะผมเพิ่มติดตามแล้วผมกดไปเลยนะครับ ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการนะผมมีบริการประมาณนี้เลยนะครับผมตรงนี้ขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผมกดไปเลยนะครับส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มเลยนะครับผมก็คือบนนี้นะครับ ก๊อปเลยนะครับผมแล้วก็วางครับผมนี้ก็เป็นอันที่สิ้นนะครับผมส่วนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปเลยนะครับผมขอใส่ไปสัก100นึงกันนะครับขอดูค่าเฉลี่ยมาให้ผมในค่าใช้จ่ายมาให้ผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ผมไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีรายละเอียดหรือว่าคำอธิบายตรงนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยนะครับผมเผื่อไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมนี้ได้รับการซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามผมก็มีอยู่ประมาณ51คนขออนุญาตรีหนึ่งทีถ้าผมไม่ยอดจะเพิ่มเรื่องอย่างนี้นะครับผม รีไปแล้วผมยอดจะไปเพิ่มมาขออภัยผู้ชมกันด้วยนะครับผมขอทำรายการตามผมนี้นะครับผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านี่ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนี้ครับ ผมเลยผมตัดภาพมาตอนนี้ยอดก็เพิ่มที่เรียบร้อยผมจากตอนแรกมีแค่51คนผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น151แล้วผมประมาณนี้นะครับ